กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมไม่ใช่เคยไบเบิลสองพันไอคิว วันนี้เราจะมาคุยกับปัญหาเรื่องการทำแอนิเมชันของผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนถามมาแล้วผมไม่ทำนะเขาหาว่างกนะครับ อืม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ การตัดต่ออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่าย ๆนะครับ คือผมต้องไปเข้าแอปอะไรโหลดอะไรวาดรูปอะไรมา มาใส่เหมือนพี่พี ดูนะครับว่าการตัดต่อเป็นยังไงนะครับ ภาพมาเลยมา
Ay, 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 ay.
ผู้ชมก็พอจะเห็นภาพที่ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับ และนี่คือภาพตัดต่อมาเลย
Ay, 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 ay.
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม อ่ะไปต่อท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ การที่ผมตัดต่ออย่างเงี้ย มันมันจะสั่งให้ export ที่ผม export โปรเจกต์มันเนี่ย มันทำให้เครื่องผมอะพื้นที่ไม่พอเว้ย แล้วพอพื้นที่ผม พอพื้นที่ผมไม่พอมันก็จะ export โปรเจกต์ไม่ได้ แล้วก็จะลง YouTube ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งสมมุตินะคุณเอามนุษย์แตงโมมาแทนแล้วกันอะเนี่ยมนุษย์แตงโม ใช่มนุษย์แตงโม ก็นะครับ ก็ใครเข้าก็ท่านผู้ชมรู้ไหมคลิปนี้ที่ผมตัดต่อเยอะอะ แม่งจะทำให้ผม export โปรเจกต์นานเว้ยแล้วมันจะเข้าไม่ค่อยได้ ก็นะครับสำหรับจบกันมาแล้วกับการทำไมการตัดต่อในไม่ช่องผมมันถึงยากเย็นลำบากขนาดนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ เจอกันใหม่ อี พี นะครับ บ๊ายบายยู